คำศัพท์อุตุนิยมวิทยาคลิปนี้ขอเสนอ ลักษณะทะเล ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ทะเลสงบ ความสูงของคลื่นประมาณ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ทะเลเรียบ ความสูงของคลื่นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า เมตร ทะเลมีคลื่นเล็กน้อย ความสูงของคลื่นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดสองห้า เมตร ทะเลมีคลื่นปานกลาง ความสูงของคลื่นประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ถึง สองจุดห้า เมตร ทะเลมีคลื่นจัด ความสูงของคลื่นประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่ เมตร ทะเลมีคลื่นจัดมาก ความสูงของคลื่นประมาณ สี่ถึงหก เมตร ทะเลมีคลื่นใหญ่ ความสูงของคลื่นประมาณ หกถึงเก้า เมตร ทะเลมีคลื่นใหญ่มาก ความสูงของคลื่นประมาณ เก้าถึงสิบสี่ เมตร และทะเลบ้า หรือทะเลมีคลื่นใหญ่และจัดมาก ความสูงของคลื่นมากกว่า สิบสี่ เมตรค่ะ